เป็นอะไรพอสิบแล้วบ่
สบายดีเด้อจ้าพี่น้องกลับสบายดีพี่น้องปองปายประสุขทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้ข่าวมาในบ้านพี่น้องมาเฮ็ดขนม เฮ็ดขนมใส่บุญห่อเขาประดับดิน
แม่กบไผ่
เออแม่ใหญ่แก้ว มาเฮ็ดอยู่เฮือนแม่แก้วมื้อนี้สิพากันเฮ็ดข้าวต้มพัด ใส่ถั่วเหลืองเอา
เอา
แม่ครูบ่ละลูก
หมูคูบ่ล่ะ
หมูหมูหมู
ตอนนี้กำลัง
ใส่
สิกนี่เด้อน่ะ
เชื่อเชื่อเชื่อว่ามันฮ้อน
ว้าว
นี่
ตะกล้องได้สัน สวัสดีพี่น้อง
น้องไผ่เงิน มื้อนี้เราก็สิมาซอยการห่อขนมจ้า
ห่อเป็นบ่
หือ <laughs> มือใหม่ มือใหม่จ้าเราก็สิเฮ็ดข้าวต้มขนมไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเช้า
เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ก็ง่ายอยู่ดอกก็ต้องพัดมันงาม
อืม
จักโมงก็
จักโมงแม่ใหญ่
สบายดีพี่น้องเฮ็ดขนมเด้อวันนี้เด้อขนมลงวัดลงวาเด้อ
บ่
จ้าทำบุญ
จักโมงก็ยายนะ
โอ้ยก็ตะดึกพุ่นแล้วเนาะ
จะดึก
คุณแม่
ขนมกระต้ม
สามสี่โมง
สบายดีขนม
คุณแม่
ตัวนั้น นั้นใส่มันพี่น้อง
คุณแม่เป็น เป็นแม่ครัวเป็นคนทำเฮาก็เป็น
เพราะว่า
เป็นผู้
ผู้อันนั้นเด้ผู้โตซอยบ่อยู่เด้
เป็นผู้ชมที่ดีเด้ แม่เล้าไม่อยู่
น้องเพลงเรียบร้อย
แม่บ่อยู่
<laughs> แม่เล้าไปห้องเพลงเออปะนี้ออกงานจ้ามื้อนี้
เพลง แม่ใหญ่พระเฮ็ดบาด
แม่ใหญ่เป็นคนพาเฮ็ดเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็เป็นผู้ชมที่ดี แล้วก็เป็นผู้ช่วย <laughs> เป็น
ใส่มือ
เป็นผู้กิน
ผู้ชมเป็นผู้กินพร้อม
กินพร้อม
เป็นผู้ชมที่ดี ตอนนี้ข้าวของเฮาก็เริ่มยึงเริ่ม อันนั้นเลยพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บแท้ เฮาก็สิคั่วไปเรื่อยๆ จนมันเหนียวบ่แม่
จนมันบกน้ำพอแล้ว
จนมันสิแห้งๆบ่บ่
บกน้ำเขาก็เอาบัด
อืม
สุกบ่สุกก็ย่างแล้วบกน้ำเขาก็เอาเขายังสิหนึ่งอีกอยู่เด้
เพราะว่าเฮาเอ่อ บัดเฮาสิไปห่อแล้วเฮาก็สิมานึ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องจ้า เอาใบตองห่อแล้วก็ใส่ใส่ใส่หยังมัน
เออ
แล้วเราก็เอามานึ่งอีกเทื่อหนึ่งก็เป็นอันสำเร็จอ่าใกล้สิได้แล้วพี่น้องน้ำมันแห้งเริ่มเหนียวแล้วเริ่มสิคนบ่ได้แล้ว อากาศจนฮ้อน <laughs> คุณแม่คุณแม่เหงื่อแตกเหงื่อเต้น
นั่นมันรู้สึก
พร้อมห่อจ้ะ
จ้ามาเด้อไปอยาก
เต็มทะเลแล้ว
มาเด้อไปอยาก
อ่าอันนี้จะเป็นไส้ถั่วเหลืองนะคะ ดาวขัวเองกับมือเลยน้องไผ่บอกว่าแซ่บ เค็ม อืมเค็มเค็มเค็มหน่อยแซ่บน้องไผ่ว่าเค็มแซ่บมันจะออกเค็มๆเนาะมันเป็นตัดกันเลยหวานเค็ม
เอาไปเก็บใส่เข้มแต่ว่า
คุณแม่ทด คุณแม่ทดลองสีมือแล้วห้าวกับสีมาลองสีห่อเป็นอยู่พี่น้อง
ห่อเป็นแบบนี้เนาะ
เคยห่อแต่ขนมหนานวลนี่ไม่ค่ะเก่า นี่จ้าเดี๋ยวสาวๆเขาจะพากันมาห่อห่อกับน้องไผ่ไปไปซื้อมา เอาให้หนูหนังน้ำแบบ เอาไม่ใหญ่ที่กินบุเบิดน้ำ
มาได้ก็คิด
โอ้ย
ป้ากูไปใส่จ้ะ
ตั้งกล้องล้างเอามันจะงามกล้องน้ำมันไม่สวย
ป่าไป
ไปหน้าบ่
ป่าไปอันนา
เอากันนะแม่มันห่อเป็นอยู่ <laughs>
เป็น
เอาทางไหน เอาทางเคนก่อนบ่
ช่างชิว
<laughs> แต่
โอ้ยก็เป็นง่ายๆนึง มันบอกคือของสูแต่กูยัง
แต้ว มันคือเป็นจังสี่ยาย
เอาใส่มันบ่ใส่ก่อนนะ
มันคือ
มันคือหัวโป
มันคือเป็นจังสี่ล่ะ
เฮ็ดจุกกับบีบเอาลงงามๆได้งามกับบีบงามแม่น่ะ
เย้
บีบให้มันยาวๆ
อืมได้ยาวกับบีบยาว
มันคือเป็นแบบนี้ อ่ะจื่อไว้ที่ของเขาทำเป็นเท่านี้เลย
ของพลอยของมัน
เพื่อเยอะ
นี่ <laughs> มันคือบ่คือกัน สบายดีพี่น้องบ่มีบ่มีบ่มีตากล้องเว้ยมัน
อย่าหัวเด้อ อย่าหัวเด้อ
เด้ตากล้องทำมาอยู่
อย่าหัวเด้อ
อ่ะแม่เอามาพินอย่ามา
เอาเห็ดให้มันแหลมๆบ่
ไม่ใส่เริ่มก็เริ่ม
อุ้ย เบิดบ่ให้หมู่หัวเบิดหัวอยู่
พี่น้องคือเห็ดบ่เป็นมันคือบ่งาม
เคยเคยเห็ดได้แต่
บ่เคยเคยเห็ดแต่ขนมขนมมกกับขนมหนานวลเด้เฮา
ทุกก็เฮ็ดคือขนมมันมกนี่ไปเฮ็ด
เห็ดห่อคือขนมมกเนาะ
เออพัฒนาไปได้ไปโลดน่ะขนมมกยังงามแต่
เฮ็ดอะไรกับขนมมกลืมแล้ว
กูเฮ็ดไว้เนี่ยบ่เป็นกูก็เฮ็ดไปคือขนม
เด้
เด็กก็งามหั่นน่ะ
มก
งามงามหนึ่ง
<laughs> มันใหญ่โพดเนาะ
บอกพอดี
พอดีอิ่มเลย
พอดี
นี่จ้าฝีมือหนูพี่น้อง
พอดีพอดีอิ่ม
เฮ็ดไปเฮ็ดไปมันก็งามเองมัน
ไม่มีตากล้องจ้าหนูตั้งกล้องเอา หนูตั้งกล้องเอา
ป้าเป็นตากล้องให้แน่
ห่อแล้วเหรอ เราเพิ่งมาแต่นานะ
มาเด้อจ้า
กำลังทำการเรียนค่ะ
เฮ็ดตัวนี้บ่ขนมหมกนะเฮ็ดอะไรก่อน
กล้วยกับบ่มี เออ
แต่เก่ากับกล้วยนี่นะคืออะไรล่ะเฮือน
เบิดแหละ มันตายดาเบิดแล้วค่ะแม่ขา
เป็นเนาะ เก่ากล้วยเฮ้ยบ่ได้แต่อยากเขามาหาหลอกขาย เม็ดซ้อยหม้อยนี่นะบ่มีบ่ได้มาหลอก
ไม่ยากว่า กล้วยคืออืดเนาะ
นอนแล้วนะ หูนอน
จักว่าสิอยากลาบ่จักตื่นแต่เด้อ
จับทางไหนมันเป็นงามเป็นนี่บ่
เฮ้เฮ้ห่อที่สอง
ห่อที่สองก็ยังบ่แล้วยังบ่ลันนั่น มาพี่น้องเริ่มห่อ
น่ะ ทุกน้ำนี่เจน
เอาออกเอาเข้าอยู่ หลอดไปเด้หลอดไปเด้
เห็ดจ้าหอดมือหอดวัน ตามฮีตตามคอง
บ่เฮ็ดพะยา
ตามประเพณี
เฮ็ดเฮือนหมู่กินพะยา
พ่อแม่ปู่ย่าตายายพาเห็ด
แต่บาดอยากน้ำเพราะว่า
แม่นยัง ยายอันนี้ก็ได้ ซ่อมไว้จ้า เพื่อเราไปเป็นแม่ค้า
ฉู
นี่ โอเคอยู่นะ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้ตายเลยนั่น
นะ
ไม่ผ่านเลยชักอย่าง
สวย
สวยไหมคะ
สวย
นั่นเออเขาให้เรียน
สวยมากเลย
เรียนไปเรียนมาก็เป็น
เอาเป็นแม่ค้าขนมเก่าเนาะ
มาทำได้
เราก็ต้องอย่าให้น้อยหน้า
นี่
ขนม
ขนมหมก
ขนมมกเนาะ
นี่นางมันก็จะเห็ด
ขนมมกพี่น้องขนมมกเด้อ
เห็ดขี้ตัวเขาก็ว่า
เห็ดขี้ตัว
เห็ดขี้ตัว
ขนมมกนี่
ตัวข้าเจ้าว่าข้าเจ้ากิน
ขนม ไปมาจ้าเอ๋เลย
จะเอแตว
จะเอเขาจะ
อ้าขนมมกขนมมกอ้าว
แตวเขาเห็ดขี้ตัว
ขนมย่าง
ขนมเนี่ยก็นั่นไปกินว่าขนมอะไรก็แซ่บ
ว้ายขนมใส่ถั่วเหลืองนะจ๊ะใส่ให้แน่นๆเลยใส่เนี่ย
เลยจะใส่ร้ายก็เลย
<laughs> คุณแม่บอกว่าประหยัดประหยัดเธอ คุณลูกว่า
นี่นะ
ประหยัดหน่อย
คุณลูกผัดวันนี้เน้นเลย
ประหยัดประหยัดนะลูกนะ
เขี่ยลงดูใหญ่ นี่
นี่หนูจะทำสวยๆไว้ใส่บาตร
ใช้ความเป็นสิ่งมัน
เฮ็ดงาม มื้ออื่นแล้วเนาะเบาะใส่บาตรมื้ออื่นบ่
จ้า
เออเออมาแล้ว
เอาบุญน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เด้อสิบาทมันคันเด้อบอก
ก็จะเฮ็ดนะ
นี่โอ้ย ตะมุตะมิจังเลย
น่ารักจังเลย
เห็นไหมคะหนู <laughs> นี่คือความภูมิใจ
ของไปของมัน ใจ
มาเฮากันเรียนหอขี้ตัวก่อน เรียนหอขี้ตัวเบิ่งก่อน มันจีกเลยนี่
มาเด้อเฮียนเด้อคนน่ะ
เฮียนเด้อ ไอสิมาเฮียนมาเด้อ
อยู่น้ำปูน้ำยาปูย่าเฮ็ดให้กินก็ได้นะ เฮ็ดขนมให้กินแล้วก็นางเอ้ย
ซ้อมไว้ บัดเอาผัว
อยากเด้แต่จะกินข้าวต้มพัดเด้ผัด
พี่น้องเอ้ย ซ้อมไว้บัดเอาผัวบัดไปเอาใจหย่า
ห่อได้ไรเนาะสิบาทเนี่ย
บอกไปเอาใจ
ฮ้อนเลย
มายุมายะหมดแล้วสอบ
คุณแม่หย่านะคะ
ชื่อกินได้หง่าเอ้ย
อืม
แล้วหนูมีผู้เฮ็ดขาย
ฮ้อนเลย
ทุลักทุเลอยู่นี่อ่ะมึงไม่ต้องถามกูนะ
หอยยังไงอ่ะ
ฮอลูกฮอ
เปิดมา เดี๋ยวเราทำตาม
นี่จ้าอันนี้จะเป็นห่อขี้ตัว
เอากี่ตัวก็ยังบ่คือนะเดียวนี่
งาม
ห่อแบบนี้แม่นอันขนมมกพี่น้องปกติขนมมกเพิ่นสิทาเพิ่นสิห่อแบบนี้หรือว่าอิหยังขนมหยังขนมแหนบบ่
จะขนมยังไงเฮ็ดไปเลย
บ่เขาเจ้าคนไทยเขาเจ้าเอิ้นนะ ขนมแหนบใส่มะพร้าว อันนี้จะเป็นข้าวผัดห่อขี้ตัวแบบห่อขนมแหนบ
ขนมแหน
เออ
โดยลูก
ไข่เจียว
ปาดแล้วคือสมอย
เป็นยัง เละ
จริงไหมล่ะ
ใส่อันนี้ก่อนใส่ใส่ก่อน
ขอใส่หน่อยค่ะ
เขาซื้อหมดแล้วจ้า
ขอสายเลย
จ้า
เออ มีแต่เฮานี่ยังบ่ได้ซื้อ
ใช่
จากนาทีเลยปะเบิ่งให้เฮาแหน่ ใส่เราได้ปะ
เบิ่งหยัง
เบิ่งโทรศัพท์
โอ้มันก็ได้
เราเบิ่ง
สิบโมง
หลายอยู่นะ
สิบโมง
สิบโมง
สิบมันสิบโมงเช้าหา
บ่ เบิ่งน้ำตัวเฮาตั้งไว้นะ
ว้ายจักได้เด้อ
จักเลยเด้อแต่แต่แต่เบิ่งใน
นางบ่ฮู้ได้ลูก
จักนาทีเลยเขา
ฟ้า
เออ ของแนวคนบ่จักเนาะ
สองหมด
เออก็เบิ่ง
ตอนนี้เราก็ห่อได้หลายเติบแล้วจ้า
ผิวพรรณเราจะมางามเนี่ย
แบบนี้นะอืมห่อซอยกันสาวๆน้องฟ้า
ก็ห่ออย่าง
น้องฟ้าหากนมาแต่นา
สบายดีจ้ะพี่น้อง
โอเคได้อจ้ะพี่น้อง
เอ้า
อ้าวไม่ยังวะ
มันกระเล็บกระเล็บมันถ่ายหาย
<laughs> ทางนะผู้กล้องทางนะก็ได้
มันจะออก
เราก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเข้าเบิ่งเขาส้มคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวในเด้อยังรอลุ้นต่อไปพี่น้องจ้า เอ็ดเซนกันเพิ่นยังตรวจสอบอยู่ทั้งได้มือเลย <laughs> รอต่อไปเราต้องมีความหวังโอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อ